เป็นมาแล้ว4 ปีค่ะ
4 ปีแล้วเข้ามาดื่มใช้ผลิตภัณฑ์ของแบรนด์แม่มดเนี่ยนานหรือยังคะ
3 เดือนค่ะประมาณ3 เดือน
3 เดือน
ค่ะ ก็เปลี่ยนแปลงตัวเองได้เยอะ
เปลี่ยนแปลงยังไงคะป้าดา
แบบ สุขภาพที่เคยอ่อนแอ เดินเหินลำบากก็มันก็เดินแข็งแรงขึ้น
ค่ะ
ทำให้เรามีกำลังใจที่จะสู้ต่อไป
แล้วที่คุณหมอนัดไปตรวจค่าไตเป็นยังไงบ้างคะค่าไตลดไหมหลังจากที่ดื่มใช้มา3
อาจจะได้
เดือนนะคะ
ค่าไตดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้นจากเดิมปกตินี่เท่าไหร่คะ
ปกติค่าไตเนี่ยเหลือแค่6 6นี่คือน้อยมากต้องฟอกไตแล้วแต่ตอนนี้ขึ้นมา14แล้วค่ะ
ว้าวครึ่งต่อครึ่งเลย
ไปตรวจ เกินครึ่งเลยอะ
เออ
<chuckles>
อัศจรรย์มากเกิดขึ้นกับป้าดาแล้วไอ้
ค่ะ
เบาหวานล่ะคะระดับน้ำตาลในเลือดเป็นยังไงบ้างไปเจาะเลือดมา
ระดับน้ำตาลตอนนี้ดีขึ้นดีขึ้นมากจนแทบจะเรียกว่าหาย เท่าคนปกติเลยค่ะ คอยแต่จะลด
แล้วคุณหมอได้ลดยาลงไหมคะป้าดา
ลดค่ะคุณหมอต้องลดยาลง ลดยาฉีดเปลี่ยนเป็นยากินแล้วตอนนี้
ฉีดเบาหวาน
ฉีดเบาหวานทั้งเช้าทั้งเย็น
แล้วจากที่ฟอกไตวันละกี่ครั้งนี่เปลี่ยนแปลงมาฟอกไตตอนนี้เหลือเท่าไหร่คะ
อ๋อแต่ฟอกไตจันทร์พุธศุกร์อยู่ค่ะ
อ๋อยังจันทร์พุธศุกร์อยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วคุณหมอไตว่ายังไงบ้างคะป้าดา
คุณหมอไตบอกว่าถ้าสมมุติว่ามันขึ้นมา อยู่ประมาณ 30 20 30ก็เปลี่ยนมาเป็น2 ครั้งได้อย่างนี้ค่ะ ก็จะพยายาม
โอ้โห เดินทาง3 เดือนเดินทางได้มาครึ่งหนึ่งแล้วก็คือขึ้นมาแล้ว14จาก6ขึ้นมาแล้ว14
ค่ะ
ดีใจกับป้าดาด้วยค่ะแล้วป้าดาดื่มนี่ดื่มตัวไหนดื่มโกโก้ใช่ไหมคะ
ดื่มกาแฟค่ะ
ดื่มกาแฟวันละกี่ครั้งคะป้าดา
2 ครั้ง <chuckles>
2 ครั้งเช้าเย็นใช่ไหมคะ
ค่ะ บ่ายๆเช้ากับบ่าย
เช้ากับบ่ายๆ
ๆค่ะ
แล้วป้าดาเนี่ย ทานไฟเบอร์ไหมคะ
แต่ไฟเบอร์ยังไม่กล้าทาน ไฟเบอร์ยังไม่กล้าทานเพราะว่ามี
ท้องผูกไหม กินยา